ขายปลาหมึกย่างยอดขายวันละ 6,000 ถึง 8,000 บาททำได้จริงหรือมั่วนิ่มคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกท่านนะสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับสอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพสอนจากประสบการณ์จริงมากกว่า 9 ปี วันนี้เราจะมาดูท้ายคลิปนะครับทุกคนฮะว่ามันจะได้ยอดเท่าไหร่ในการขายปลาหมึกย่างวันนี้นะครับเนาะทุกคนเนาะขายปลาหมึกย่างสำหรับผมนะครับผมจะขายได้วันไม่ต่ำกว่าประมาณ 7-8,000 บาทเนาะทุกคนเนาะเพราะผมขาย2สาขานะเดี๋ยวผมจะเอามานับสาขานี้ให้ดูนะครับว่าร้านนี้มันได้เท่าไหร่นะทุกคนนะในการประกอบอาชีพการขายปลาหมึกย่างนะทุกคนเนาะไม่ใช่ว่าผมจะทำได้คนเดียวนะครับมีหลายๆท่านมากเลยนะครับที่ทำได้นะทุกคนนะใครๆก็ทำได้นะครับผมไม่ใช่เป็นปลาหมึกย่างเจ้าดังเจ้าเด่นอะไรนะครับเป็นปลาหมึกย่างตลาดนัดทั่วไปแถวบ้านนอกนี่นะครับเนาะ แต่ผมเปิดหน้าร้านไว้1ร้านแล้วขายตลาดนัด2ร้าน3ร้านแค่นั้นเองนะครับเนาะทุกคนเนาะ ผมมาดูสาขานี้นะครับว่าผมจะสร้างกำไรได้เท่าไหร่สร้างยอดขายได้เท่าไหร่นะทุกท่านนะทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นลงมือทำอ่ะ ถ้าคุณอยากได้รายได้แบบผมอ่ะมันทำไม่ยากหรอกทุกคนฮะผมยังทำได้เลยผมไม่ใช่เจ้าดังเยาวราชไม่ใช่เจ้าที่มาออกทีวีอายุน้อยร้อยล้านอะไรนะครับผมเป็นแค่เจ้าธรรมดานะครับบ้านนอกบ้านนอกไม่ได้ดังไม่ได้เด่นอะไรเลยนะทุกคนนะคนก็ไม่ได้มุงอะไรเลยนะครับแต่คือว่าปลาหมึกย่างอ่ะมาจิ้นในการซื้ออ่ะมันซื้อทีหนึ่งมันซื้อเยอะครับลูกค้าครับคนละ100คนละ80คนละ60อะไรแบบนี้ครับเราถึงได้ยอดขายเยอะนะครับเนาะซึ่งมันจะแตกต่างจากการที่เราขายของ20 บาท30 บาท40 บาท20 บาทแบบนี้นะครับเนาะไอ้ตัวเนี้ยบางขั้นลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าประจำเราอ่ะถ้าน้ำจิ้มของเราเด่นน้ำจิ้มอร่อยเขาซื้อทีหนึ่ง200-300เลยนะทุกคนนะ250 300 120ซื้อทีหนึ่ง80ซื้อทีหนึ่ง60วัยรุ่นมาก็ซื้อทีหนึ่ง40 60แล้วครับเขาไม่หยิบไม้2ไม้หรอกครับปลาหมึกย่างครับทุกคนครับทำไมมันถึงได้ยอดเยอะนะครับเนาะทุกคนฮะใครๆก็ทำได้ทุกคนฮะแต่ทุกคนต้องเริ่มก่อนนะครับถ้าทุกคนไม่เริ่มมันจะทำไม่ได้ผมก็เริ่มจากเงินแค่900 บาทเองนะครับเตาก็เตาฮังโล่ธรรมดาแหละครับออกไปขายก่อนนะต้องเริ่มก่อนนะครับถ้าเริ่มเสร็จแล้วเรารู้ช่องทางรู้รายได้ สมมุติว่าเพื่อนๆขายใหม่ๆเพื่อนๆได้วันละ 2,000 อ่ะให้ได้วันละ 2,000 อ่ะยังไม่ต้องเอาเท่าผมหรอกวัน 6-7,000 8,000 อ่ะเนาะขายได้วันละ 2,000 อ่ะเพื่อนๆจะเพิ่มรายได้เพื่อนๆจะทำไง ก็ไปหาที่ลงอีกครับลงอีกหนึ่งสาขาดีถ้าอีกสาขานั้นมันยิ่งขายดีได้อีก 4,000 อย่างเงี้ยวันหนึ่งเพื่อนๆได้ 6,000 แล้วอ่ะ เอาคิดดูว่าเดือนหนึ่งเพื่อนๆได้เท่าไหร่ตั้ง170,000 180,000แล้วเพื่อนๆมาลบครึ่งดูสิครับแล้วได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวด้วยทุกคนฮะ นะทำงานเดี๋ยวนี้ครับโอ้โหทุกคนฮะโอ้โหดูนะวันอนาคตในวันภาคหน้านะครับทุกคนฮะคนที่ไม่มีอาชีพเหนื่อยนะครับผมบอกให้ มีอาชีพมันสามารถเลี้ยงเราได้จนตายนะครับมันมีอาชีพมันสามารถเลี้ยงเราได้จนตายแล้วความรู้มันเป็นความรู้ของเราฮะทุกคนฮะเนี่ยครับร้านข้างๆผมนี่ก็ขายปลาหมึกครับ FC ขายปลาหมึกข้างๆเลยทุกคนนะเนี่ย หลังติดกันเลยทุกคนดูเนี่ยครับเขายังลงมือทำเลยครับเนี่ยเห็นไหมเขาเก่งขนาดไหนแล้วเขาก็ขายดีนะครับปลาหมึกย่างนะทุกคนนะขายดีนะครับ จะบอกให้นะครับอย่าประมาทนะครับเนี่ยครับผมบอกว่าคนไทยเขาชอบกินนะปลาหมึกย่างนะครับ ราดน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วมันเป็นบรรยากาศหน้าหนาวด้วยนะทุกคนนะเนี่ยครับแต่อยากให้ออกไปลงมือทำก่อนนะทุกคนนะถ้าลงมือทำเรามีประสบการณ์เรามีความรู้ความล้มเหลวมันจะมาสอนเราเองเว้ยทุกคนนะเชื่อผมแล้วทุกคนจะเก่งครับว่าจะเอาตัวนี้มาผสมเอาตัวนี้ทำกำไรตัวนี้กำไรน้อยกำไรมากอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะมองเห็นผมนี่เงินเดือนผมนี่โหก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนับกันดูเอาเองนะว่าผมวันหนึ่งยอดขายผมเท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ยครับทุกคนฮะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันโอ้โหสุดยอดทุกคนฮะ นี่เดี๋ยวจะมานับให้ดูให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับไม่ใช่คลิปเก่าคลิปเดิมนะครับกรุณาดูเสื้อผ้าของน้องผมด้วยนะครับกรุณาดูนะครับว่าการถ่ายทำเป็นการถ่ายทำสดใหม่ทุกวัน เลื่อนดูคลิปได้เลยนะครับไม่มีเมคนะครับเป็นคลิปของจริงทุกวันนะครับที่ผมใช้ลงนะครับทุกคนฮะนี่ครับดูภาพบรรยากาศดูเสื้อผ้าด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยไอ้นี่มึงเอาทำคลิปเก่าๆมาลงอย่ามั่วนิ่มนะกรุณาดูเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างนะครับ แล้วมันเป็นของจริงที่ผมมาสอนให้ทุกคนมีอาชีพลองเอาไปเปิดขายกันดูจะสำเร็จหรือล้มเหลวช่างแม่งมันทุกคนนะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะไม่เคยกลัวความล้มเหลวนะเขาจะลองทำทุกอย่างอะไรที่มันได้ตังค์อ่ะ คนไม่ประสบความสำเร็จมันจะรอโอกาสจะรอให้พร้อมรอนั่นรอนี่ไปอิจฉาเขานะครับมันไม่มีทางสำเร็จหรอกครับเนาะเนี่ยครับทุกคนนะลองนับดูนะครับยอดขายวันนี้ได้ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ น้องส่งมาให้ดูนะครับเนี่ยครับรวมยอดโอนยอด เพื่อนๆดูใบพันใบ500สิครับ ดูใบแบงค์20นั้นเต็มตะกร้านั่นเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ยครับทุกคนครับเป็นอาชีพเล็กๆแต่มันสามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวเราได้และผมมาสอนจากประสบการณ์ของผมเพื่อนๆแค่มีหน้าที่ศึกษาแล้วออกไปลงมือทำออกไปขายอ่ะ มันไม่ยากหรอกทุกคนนะมันนับนานไม่ได้นะเดี๋ยวกลัวข้างร้านเขาเห็นนะครับ <laughs> กลัวข้างร้านเขาเห็นยอด <laughs> ทุกคนนะโอเคนะทุกท่านนะมีกำลังใจให้สู้ต่อไปนะอย่าได้ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆเนาะอยากมีเหมือนคนอื่นเขาก็แค่ลอกเลียนแบบเขาเท่านั้นเองครับไม่ยากนะครับเนาะ เนี่ยครับทุกคนฮะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับลองไปเปิดร้านขายกันดูทุกคนเนาะอย่าไปฟังขี้ปากใครนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะโชคดีนะครับสวัสดีครับ